น้องเกมน้องเกมน้องเมอะลูกอะได้ป๊าอ้โหทำไมอะมันไม่มันไม่สกปรกนะลูกไู้จะพี่๋าไอ้นูคนนี้่โอหูกลัวูกั้ป๊านะไม่เป็นไรไอ้หูอเหลูมาไอ้หนะอีชื่อวะไรปาสอนอีอะไร แต่ทำไมวันนี้อีกไ็ไม่ไ,ม, <laughs> ไม่เข้าใจหรือว่าเขาไม่ได้ I'm sorry.